SUV คุณภาพระดับท็อป มือเดียวป้ายแดง Subaru XV 2.0i ขับ 4 ปี 2016 ครับ วันนี้ราคาเดินทางมาเพียง 329,000 บาทเพื่อนๆ โอ้โหครับลดราคาล้านกว่าเพื่อนๆวันนี้ซื้อในราคา 329,000 บาท ไม่บวกแวตครับบัตรประชาชนใบเดียว จัดไฟแนนซ์ได้เต็มถ้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทกันไปเลย รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ ใครสนใจจองผ่านร้าน 3,000 บาทเท่านั้นเอง นัดคิว ทดสอบรถ นัดรับรถ หรือจัดไฟแนนซ์ได้เลย ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ทุกจังหวัดนะครับออกง่ายๆที่นี่สัญญาผ่านขับขี่กลับบ้านได้เลยนะฮะ สวยๆ ลงตัวครับ Subaru XV ต้องบอกว่าสมรรถนะช่วงล่าง การขับเคลื่อนของรถคันนี้สุดจริง ๆ ครับ ถ้าไม่ลองไม่รู้ไปถามดูไปเช็คในกลุ่มได้ สวยๆ ตัวนี้ได้สีขาวยอดนิยมด้วยนะครับ โอ้โห ได้ทั้ง SUV ได้ทั้งสมรรถนะ และซื้อในราคา 329,000 บาท ถูกเวอร์วังอลังการเลยนะครับผมคันนี้สวยๆ ลงตัวสุดๆ ครับ ใครสนใจโทรมาที่ 0885845375 ครับ วันนี้นะครับเหมือนที่บอกไปนะครับข้อมูลต่างๆนะครับรถตรงปกคู่มือครบ เดี๋ยวยังไงครับ วันนี้เรามาดูคลิปเต็มๆ ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เราถ่ายคลิปแบบเรียวๆให้ดูเลย รถยังไม่ได้เคลือบยังไม่สปาอะไรเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะเพื่อนๆ โอ้โหครับนี่ฮะล้อแม็กสวยลงตัว สีขาวคิ้วสเกิร์ตรอบคันมีให้นะครับ rack หลังคามาพร้อมรุ่นคันนี้เลย ท้ายเดิมๆไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใดครับ โอ้โหครับ สวยๆลงตัวเลยฮะต้องบอกว่าขับไปไหนเนี่ย ดูดีครับเพราะรถราคาล้านกว่าเนี่ยแบบเนี้ยนะฮะเรื่องของความปลอดภัยสมรรถนะไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างหล่อๆเลยครับ ใสๆกริบๆเลย โอ้โห เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเบรกมืออยู่นะฮะนะครับเบาะหนังยังงามๆเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โหครับดูครับดูท้ายตอนหลังเนี่ยแทบไม่มีใครนั่งเลยนะเพื่อนๆ สวยๆเลยกริบเลยนะอ่ะสนใจครับโทรมาที่ 0885845375 ด่วนๆนะครับ